กลับมาพบกันอีกครั้งกับ AWAM Morning Brief นะคะสำหรับเช้าวันพุธที่ 9 มีนาคม 2565 กับประเด็นร้อนที่มีผลต่อภาคการเงินการลงทุนนะคะ ประเด็นแรกที่ต้องจับตานะคะ คือราคาพลังงานยังคงเร่งตัวขึ้นนั่นเองนะคะ กดดันการขยายตัวของเศรษฐกิจ ภายหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการประกาศการคว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียนะคะ ก็ส่งผลให้ราคาก๊าซธรรมชาติในสหรัฐเนี่ยพุ่งแตะระดับที่ 5 เหรียญต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะคะทำ new high เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสหรัฐเนี่ยถือว่าค่อนข้างจำกัดเนื่องจากว่าสหรัฐเนี่ยมีการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย ประมาณที่ 8% เท่านั้นนะคะ แล้วก็มากกว่า 65% เนี่ยเป็นการผลิตภายในประเทศ โดยอีก 21% เนี่ยเป็นการนำเข้าจากแคนาดา ในขณะที่จีนเนี่ยก็ได้มีการประกาศการดึงน้ำมันสำรองออกมาใช้เพื่อพยุงราคาน้ำมันไม่ให้สูงมากเกินไป ทางด้านของธนาคารกลางยุโรปนะคะ มองประเด็นเรื่องของราคาพลังงานที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ก็อาจจะกดดัน GDP ใน แถบยูโรโซนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1-3% ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ ความกังวลเกี่ยวกับว่ารัสเซียอาจจะตอบโต้กลับโดยการหยุด supply พลังงานให้กับยุโรปอันนั้นนะคะอาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยนะคะ เนื่องจากว่าในยูโรโซนเนี่ยปฏิเสธในการไม่ได้คว่ำบาตรการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเช่นเดียวกับในสหรัฐอเมริกานะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ก็ต้องบอกว่าราคาแร่โลหะหรือพวก metal นะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากการเป็น safe haven แล้วก็ความกังวลเรื่องของ supply ที่ตึงตัวนะคะ ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแตะระดับสูงสุดนะคะ ใกล้ ที่ระดับประมาณ 2,000 กับ 70 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะระหว่างวัน จากการเป็น safe haven หลังจากที่สหรัฐเนี่ยเพิ่มน้ำหนักการคว่ำบาตรต่อรัสเซียนะคะ ทั้งนี้เนี่ยโอกาสที่ทองคำจะทำ new record high เนี่ยแตะระดับที่ 2,100 เหรียญเนี่ยถือว่ามีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ นอกจากนี้เนี่ย นิกเกิลนะคะ ซึ่งเราบอกว่าเป็นแร่โลหะอีกชนิดนึงนะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคามากกว่า 100,000 เหรียญต่อตันนะคะ หรือประมาณ 110% จากราคาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ ความกังวลหลักๆ ก็คือมาจาก supply โลกที่มันตึงตัวนะคะ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกนิกเกิลอันดับ 3 ของโลก หรือประมาณ 10%ของปริมาณทั่วโลกเนี่ยอาจจะเกิดการคว่ำบาตรได้นะคะทำให้ความกังวลเรื่องของ supply ตึงตัวเนี่ยเพิ่มขึ้น ส่วนราคาที่มันพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะคะทางตลาด London Metal Exchange นะคะหรือว่า LME เนี่ยซึ่งเป็นตลาดสำหรับการซื้อขายสินค้าโภคภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมีการประกาศระงับการซื้อขายตลอดทั้งวันเลยนะคะ ส่วนประเด็นว่าจะเปิดมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวทาง LME เนี่ยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายค่ะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐก็มีการปรับตัวผันผวนระหว่างวันค่อนข้างมากนะคะ สรุปสุดท้ายเนี่ยหุ้นกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวบวกนำทุกอุตสาหกรรมนะคะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะ มีการปรับตัวลดลงในกรอบแคบนะคะ ในขณะที่สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเริ่มบ่งชี้ใน เขาเรียกว่าเทคนิคอาจจะมีสัญญาณทาง technical rebound เกิดขึ้นนะคะ จากการใกล้สู่ระดับ bearish zone หรือว่ามีการปรับตัวลดลงมากกว่า 20%นั่นเองนะคะ หุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 2%หลังจากที่แนวโน้มเนี่ย ECB อาจจะมีการเพิ่มหรือ มาตรการกระตุ้นทางการเงินนะคะในการประชุมวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะส่วนตลาดเอเชียนะคะส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวลดลงจากความกังวลเรื่องของความตึงเครียดในวิกฤตยูเครนค่ะค่าเงินดอลลาร์มีการแข็งค่าขึ้นในกรอบแคบนะคะอยู่ที่ประมาณ 99 จุดส่วนราคาน้ำมันกับทองคำเนี่ยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในขณะเดียวกันเนี่ยบอนด์ยิลด์นะคะ10 ปีสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจากคาดการเงินแนวโน้มเงินเฟ้อที่จะสูงขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ